ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุมทุกคนครับ พอครับมีแน่งชาแนลครับเช้าวันที่สอง
สวัสดีค่ะ มาหาเห็ดไข่น้ำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาละค่ะ มาค่ะ มาเก็บน้ำกันจ้ะ
ไปครับเห็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
เห็ดไข่ขาว
นี่ครับ เดี๋ยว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  นี่พี่น้อง
เอาเป็นกลุ่มเลยเนาะ
เป็นกลุ่มเลยครับ เอาเก็บเลยครับพี่น้อง
มาจ้ามาเก็บเห็ดไข่น้ำกันจ้า
ดอกเป็นไงครับ นี่ แหกมันครับผม
มาแล้ว
นี่ครับพี่น้อง ครับนี่กับปนอิ่มเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ
ไปครับพี่น้องพักเข้าป่ากันครับลุยกันเลยครับพี่น้อง มามาเก็บ ของนะครับ เห็ดไข่ขาวคือเก่าครับ
อืมอืมอืม
ดอกตูมสวยๆครับ สุดยอดครับไป นี่พี่น้องเอาอีกแล้วครับ มันมันครับมือนี้
เถาชะแลแก่ชะลายังรุนแรงเลย
อุ้ยโรยมาแล้ว
โอ้มันเลย
เสียดายอยู่ครับ ไปครับ มาพี่น้องมาเบิ่งครับ
เบิ่ง
อุ้ยพี่น้อง สวยๆนะครับ สาม
จุ่ม
สี่
สี่จุ่ม
สี่
อืมลงไปยังเลย
มีอยู่สี่ครับ
ป๊าดเบิ่งขาเบิ่งขา
สวยๆเลยครับ เบิ่งขาพี่น้องเบิ่งขา
เบิ่งขา ป๊า
หวยบ่มัน
ด
มันเฮ็ดครับพี่น้องมื้อนี้
ตัวนี้ก็คักเนาะ
เอาครับ
เปิด
สี่จุ่มสวยๆครับ ยังไงครับเฮ็ดไข่ขาวครับพี่น้อง
อืม อืม
สวยๆเลยครับ ใหญ่ๆยาวๆขาวๆ ไปครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกง่ายๆครับ เอา ลูก
จุ่ม
ลูกแอก็มี หัวกัดกินเกือบมันละปวก
แต่ว่าดอกแข็งเนาะ
ใส่ได้อยู่ครับ พี่น้องครับ มาเบิ่งครับ ขาบางใหญ่ครับพี่น้อง ปาดพี่น้องสะอ้อนเลยครับ ปนเนาะ ไปพี่น้องลุยกันเลยครับ เก็บครับพี่น้องบัดเนี่ย ขาใหญ่ๆครับ เกือบซ้ำแขน
อืม
อืมเสียงดังกรอบ ตะกอนเนาะ ขวบปนเนาะพี่น้องเสียบครับแบบนี้ มาครับ เฮ็ดน้ำหมากครับ
เฮ็ดน้ำหมาก
แถวบ้านเดินเฮ็ดน้ำหมากเนาะพี่น้อง
เฮ็ดน้ำหมาก
นี่ครับ เห็ดน้ำหมาก
น้ำหมากหน่อย
แถวบ้านเดินเห็ดน้ำหมากครับ แต่เขาเอิ้นเห็ดหยังบ่ฮู้ครับภาษาสากลเขา นี่ครับโอ้ยคอขาดคอเลาะ
เอาไม่มี มีสากลมีบกลนำนะ
บ่ฮู้แหละภาษาสากลเขาเอิ้นนี่หยัง เอาครับ แต่บ้านเอิ้นเห็ดน้ำหมากครับผมโอ้ยโอ้ยลายลายลาย
ตกใจหมด
เอาครับ ไป นี่พี่น้อง มาครับเก็บน้ำกันครับ นี่ดอกบางไงครับพี่น้อง ดอกสวยๆเลยครับ สวยงาม นี่ครับ มาพี่น้อง
ดุด
ดุดดุดพี่น้อง มาเบิ้งครับ มาเบิ้งครับ พี่น้องครับมาเบิ้งครับ เดี๋ยวมาเห็นแต่ไกลเลยพี่น้องนี่ครับ เนี่ย เนี่ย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 
ป้า
นี่ไงเลยครับ
เห็ดไทยไม่รู้
เอาครับ ดอกง่ายๆครับบัดนี้
โอ้ยอีพอ
งาไม่บัง
อืม
สุดยอดครับพี่น้อง
มึงขา
เอา อุ้ยนี่อันนึงลูกแอลูกแอ
เฮ้ย
นี่
โอ้นี่นะ
อืมนั่นละ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
โอ้ยขอของด้วย
สะอ้อนครับพี่น้องเห็ดเผาะหนังครับพี่น้อง
พอหนัง
หลายครับพี่น้อง
เก็บเอาเลยเนาะ
เก็บเลยแล้วครับ
ถุงใส่เด้อ
ใส่กระทงบ่ได้เอาถุงมาใส่นะพี่น้อง เห็ดเผาะหนังเยอะแยะเลยพี่น้อง หลายครับ
มาใส่
เก็บ ฝากเก็บครับ เดี๋ยวปิดกันนะ พี่น้อง
อืม
ใหญ่ๆทั้งนั้นครับ เห็ดเผาะหนังครับ
อืม
มีปะ
บอกแล้วเหรอ
นี่พี่น้องไง
แป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับ
องค์เดียวได้เนี่ย
บองเดียวมีอีกเยอะครับ นี่พี่น้อง
อืมเบิ่งไข่เบิ่ง
ใหญ่ๆครับพี่น้อง้
โอ ยเบิ่งนะ
จัมโบ้จัมโบ้ครับ
ป๊าดเห็ดเผาะหนังพี่น้อง
ของเสียบครับตัวนี้
นี่นี่แม่แม่
ของเสียบของเสียบ
นี่นี่
ใหญ่ๆครับพี่น้องเห็ดเผาะหนังครับ
มาเก้าเห็ดเผาะนำกันเด้อจ้า อืม
อืมแต่ดอกใหญ่ๆสุดยอดครับ นี่พี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆเลย
ไข่ใหญ่ๆครับ
อืม อืม เนี่ย เห็ดเผาะหนังทางนั้นเลยพี่น้องโอ้ย มึง
พูดทึ่งๆครับมี
นี่
ล่ามกันไปพุ่นครับ
เนี่ย อืม
นี่
อืม นี่เด้อ
หลายครับพี่น้อง
หลายแห้งมึงนี่
นี่พี่น้อง
สิเต็มกระทงเลยเนี่ย อืม ไปข้าง
พี่น้อง
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวก็มาอืมอู้
อืม
เงียบ อืม
อุ้มนี่อุ้มเดียวเนาะพี่น้องอยู่ในโพนครับ พี่ พี่นี่ครับ นี่ก็มีนี่ก็มี พี่ เพี่พี่น้อง นี่ หลายครับ เห็ดเพาะหนังทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง
อืมอืมอืม เก็บอย่างเดียว เดี๋ยวนะ
พี่น้อง
เห็ดเพาะหนังอุ้มเดียว
อุ้มเดียวครับเห็ดเพาะหนังครับ
งามขนาดเลย <laughs> เบิ่งพี่น้อง ถุงกับบ่ได้เอามาใส่ เบ้าแม่งเอาใส่กระเป๋า
ตา ตามาตาเดียวพี่น้อง
อาตามาตาเดียวเนาะมันขายเห็ดไข่หยานเห็ดไข่มุนเนาะจ้ะ ยังมีอีกเด้จ้ะนี่ พี่อา เนี่ย แตกๆนี่แม่นหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้องมาเก็บน้ำกันจ้า
มีแดงเคลียร์หาครับนี่ครับ นี่ เหลืออีกหลายพี่น้อง เก็บยาวๆเลยครับพี่น้อง เห็ดเพาะครับ
เก็บเห็ดเพาะก่อน
เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ
พายเบิ้งเบิ้ง
ขาวจั๊วะ
นี่ครับพี่น้องขาเจ้าอ่อนๆแซ่บๆครับแบบนี้ ยังไม่ทันแก่ครับพี่น้อง
ยังพันแก่เลย
พี่พี่แม่นมัดครับพี่น้องนี่ พี่พี่อู้ ต้องเคลียร์เบิ้งแล้วพี่น้องยังสิเห็น นี่ครับเอาเคลียร์มาเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งนั่น นี่
คือออกมาเป็นจังซี่นี่
นี่ครับ
นี่มันเตี้ยละนี่
นี่ครับ
นี่
นี่ครับ
เนี่ย แม่นมาเลยก็จ้ะนี่
เมียนไหมครับ
นี่ นี่แต่เห็ดเพาะเลยพี่น้อง คือหมานคักอะแถนี่โอ้ยพอ
สุดยอดครับพี่น้อง เห็ดไข่กระไดเห็ดเพาะหมานครับมื้อนี้ หวยไม่ถูกถูก ถูกหวยเห็ดครับสวยๆครับพี่น้อง พี่น้องพี่น้อง หนูแดงพอแล้วครับ หนูแดงพอแล้วครับ ปาด ปาดพี่น้อง พี่น้องพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
ปาด
พี่น้องอย่าไม่ได้ดอกง่ายๆครับพี่น้อง หมูเดียวปนอิ่มครับ
ไม่ได้เป็นอิ่ม เบิ่งเด้อจ้ะ
ดอกใหญ่ๆครับ อาดพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง เพีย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  เพียพี่น้อง เพีย เพีย
อืม
เอ้ย มาพี่น้อง เก็บกันเลยครับ
นะคะ
เปิดดอกเหนียวก่อนนี่ โซ่ เปิดดอกเหนียวก่อนเห็นตัวทางไตมัน
โอ้ ไม่เป็นไร
โซ่พี่น้องเบิ้งเปิดดอกนั้นเอาก่อนเลย
เด้อ
เก็บก่อนเลยครับ
เก็บตรงนี้ก่อน
โอเค มันบัง
อ๋อ โอ
เพีย้พี่น้อง
อยาก
เพียใหญ่ๆครับ
ดอกเดียวเต็มหนาเลย
สวยงาม
เนี่ย
พี่น้องสะอ้อนบ่พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งนี่
ว่างตา
นี่ครับ
เก็บอันนี้กันนะ
เก็บอันใหญ่ครับ
อืม
พี่น้องครับ
หอมบ่หอมบ่
หอมแล้วครับ หอมบ่พี่น้อง คือสีหอมแล้วเนาะ เพียพี่น้อง
อืม จุ่มที่หนึ่ง จุ่มที่สอง จุ่มที่สาม
ตั้งแต่ครับนี่
จุ่มที่สี่จุ่มที่ห้า
ฟังดินดินะเห็นบ่เออ
หกจุ่ม
สวยๆเลยครับ เกือบเต็มตาครับพี่น้อง มือเดียวเกือบเต็มตา นี่พี่น้อง ว้าเนี่ยมือเดียวครับใส่กระตาเกือบบ่ล้ม ดอกง่ายครับพี่น้อง เพี้ยใหญ่ๆอีกแล้วใหญ่ๆอีกแล้วพี่น้อง ทั้งเพี้ยทั้งเพี้ยเอ้ย พี่น้องครับ ปาด ปาดพี่น้อง
โอ้
โอ้ย จัมโบ้จัมโบ้พี่น้อง
มามาแพ็คคู่
แพ็คคู่ครับแพ็คคู่
มาแพ็ค มาแพ็คคู่
สวยงาม
สวยงามแม่
พี่น้อง ส่วนทั้งไตก็มี
ตั้งแต่กันจุ่มกัน
ไตทองก็มีเอาลูกแอมันก็มีครับเอาเก็บเก็บเลยครับ
เก็บเลยบ่ อืม
ดอกใหญ่ๆครับพี่น้อง ปาด อืมแม่โคมากล้วย อือขาครับพี่น้องเบิ้งขา เบิ้งขาใหญ่ๆครับพี่น้อง
วาง
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน อืมพี่น้องพี่น้องมาเบิ้งพี่น้อง
หมานแห้งหมานสุดๆค่ะวันนี้
มันสุดๆครับมื้อนี้ ใหญ่ๆครับ
ใหญ่ๆ
เบิ้งพี่น้อง สวยงาม พี่น้อง
เน่าถึงหมด
เริ่ม เอาถิ่มมดครับ เอาตัวไหนมาก่อนวะ นี่
กินเนี่ย
ฝุ่งเลยพี่น้อง
ฝุ่งเลยอ่ะ
มาครับเก็บน้ำกันครับ อู้ข้างในเต็มเลย เพีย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 เอาตัวนี้ก่อนตัวดีๆก่อน นี่พี่น้อง
เก็บกล่อง
มาเบิ่งมาเบิ่ง ปาด ปาด โรยหมดเลยครับตัวนี้ พอได้ปนอยู่ครับ ไปเก็บครับ แข็งอยู่ครับใส่ได้อยู่พี่น้อง
ใส่ได้อยู่แข็งอยู่ไปปน
โอเค ไปครับ มีแต่ดอกที่สวยเลยพี่น้องมาเบิ่งนี่ ปาด สวยงามครับ
บ่จ้ะ
นี่ครับ ไปหาน้ำเขากับบ่เห็น พี่น้อง หอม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  อืม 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 ตัวนี้ปิดไปนะพี่น้อง ปิดไว้ก่อนให้มันใหญ่ๆก่อนพี่น้องนี่ มาพี่น้องพาเชียร์เห็ดเพาะต่อครับ พอเห็ดเพาะครับเห็ดเพาะหนังคือเก่าครับพี่น้อง
เห็ดเพาะหนังคือเก่าแหละ
พี่น้อง
ออกแม่นปลานี่แม่นหมดเลยแหละ
มีแต่เห็ดเพาะหนังครับผม มาเบิ่งผลงานมื้อนี้ครับพี่น้อง
หมานอยู่เด้อจ้ะ
เบิ่งเห็ดเพาะกันครับพี่น้อง
อันนี้เห็ดเพาะ
เห็ดเพาะครับ พี่ครับเห็ดไข่ครับผม
ไข่ค่ะ หมานแห้ง
เห็ดไข่ครับเต็มตาครับ
เห็ดไข่ขาวเนาะ
มันๆครับดอกใหญ่ๆครับพี่น้องเห็ดไข่ขาวครับ ลาพี่ลาน้องเพื่อนเมื่อสั้นครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปให้หนูแดงในเด้อค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ผลงานมือนี้ของเฮาครับมือนี้ เห็ดไข่ครับเห็ดไข่เห็ดเพาะสวยๆครับผม ไปครับพี่น้องกลับบ้านกันครับสวัสดีครับ